โรงพยาบาลราษฎร์ยินดีนะครับฉลองครบรอบ 35 ปีราษฎร์ยินดี ปีเสือนะครับบอกว่าพร้อมให้บริการแล้วก็ดูแลผู้รับบริการทุกท่านภายใต้สโลแกนอบอุ่นเหมือนบ้านครับ นำท่านผู้ชมไปที่บริเวณศูนย์ฉีดวัคซีนโควิด -19 ของโรงพยาบาลราษฎร์ยินดีนะครับก็ได้มีกิจกรรมแถลงข่าวโรงพยาบาลราษฎร์ยินดีฉลองครบรอบ 35 ปีราษฎร์ยินดีปีเสือด้วยนะครับโดยมีนายแพทย์เจษฎาจงไพบูลย์พัฒนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลเภสัชกรหญิงรัชนีเศรษฐสุบรรณผู้อำนวยการสายบริหารและนายประเวศคุปตสินผู้อำนวยการสายการเงิน CFO ร่วมแถลงข่าวกันนะครับ นายแพทย์เจษฎาจงไพบูลย์พัฒนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลราษฎร์ยินดีก็ได้เปิดเผยครับว่า ตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาโรงพยาบาลราษฎร์ยินดีก็ได้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์สำหรับโรคอุบัติใหม่โควิด -19 โดยมีการเปิดศูนย์โควิด -19 โรงพยาบาลราษฎร์ยินดีขึ้นนะครับเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2564 ตั้งแต่ปีที่แล้วเพื่อทำการฉีดวัคซีนโควิด -19 เพิ่มภูมิป้องกันโรคให้กับประชาชนโดยได้รับการจัดสรรวัคซีนจากรัฐบาลเปิดจำหน่ายวัคซีนทางเลือกและบริการฉีดวัคซีนทางเลือกจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และ THG นะครับ ซึ่งกลุ่มแรกที่ให้บริการก็ประกอบด้วยกลุ่มผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัว 7 กลุ่มบุคลากรทางการศึกษานะครับได้แก่กลุ่มครูและกลุ่มนักเรียนอายุ 12-18 ปีปัจจุบันโรงพยาบาลก็ได้บริการฉีดวัคซีนไปแล้วทั้งหมด 185,042 โดสนะครับและในปี 2565 นี้ก็ยังคงให้บริการอย่างต่อเนื่องครับ อีกหนึ่งกิจกรรมซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของโรงพยาบาลก็คือกิจกรรม 1 ใบเสร็จ 1 บาทเพื่อน้องซึ่งทางโรงพยาบาลก็จะหักรายได้ของโรงพยาบาล 1 บาทจากทุกใบเสร็จที่ลูกค้ามารับบริการเพื่อนำเงินบริจาคดังกล่าวเนี่ยนะครับไปสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับโรงเรียนที่ขาดแคลนในจังหวัดสงขลาต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่ 10 แล้วครับและด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในปี 2564 ก็ได้ทำให้ไม่สามารถจัดกิจกรรมได้แล้วก็จะทำการจัดกิจกรรมดังกล่าวอีกเมื่อสถานการณ์เข้าสู่ภาวะปกตินะครับทั้งนี้โรงพยาบาลราษฎร์ยินดีก็พร้อมที่จะให้บริการและก็ดูแลผู้รับบริการทุกท่านครับภายใต้สโลแกนอบอุ่นเหมือนบ้านก็ขอเชิญไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับนี่จะเห็นได้ว่าทุกกลุ่มทุกเหล่านะครับทุกศาสนาก็สามารถที่จะไปร่วมใช้บริการได้ที่โรงพยาบาลราษฎร์ยินดีเห็นว่าอบอุ่นเหมือนกับบ้านเลยทีเดียวนะครับทั้งในส่วนของคุณหมอคุณพยาบาลผู้ดูแลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ยังทำการฉีดวัคซีนนะครับให้กับบุคลากรหลายกลุ่มอีกต่างหากนะครับทั้งเด็กทั้งคุณครูนะครับทั้งผู้ที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ผู้สูงอายุอีกด้วยนะครับก็ฉีดไปได้เกือบ
อืม ค่ะ อืม อืม
200,000 เลยทีเดียว 200,000 โดสนะครับก็นับได้ว่าเป็นโรงพยาบาลที่มีผลงานน่าภาคภูมิใจครับ
ค่ะ